สวัสดีครับพบกับงัดแงะการช่างนะครับ วันนี้นะครับ จะมาพูดถึงเรื่อง รายการโฆษณาช่องโฆษณาของกล่องตัว PSI นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น S2 หรือ S3 นะครับ
เรดอทก็จะเป็นสีแบบ
นี่ครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ
เขียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ขออนุญาตลดเสียงแป๊บนึง
นี่นะคะเป็นสีเขียว
พอเราเปิดขึ้นมานะครับกล่องจานดาวเทียมพวกนี้นะครับมันจะเปิดช่องโฆษณาก่อนเลยนะครับ อันนี้มาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับว่าไม่ให้มันเปิดช่องนี้จะทำยังไงนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้จะมาดูการปิดช่องโฆษณาของกล่อง PSI นะครับ คือเราใช้งานกล่องพวกจานดาวเทียมนะครับเราอยากให้แบบว่าเราเปิดช่องอะไรอยู่พอปิดเปิดใหม่มันก็เป็นช่องนั้นนะครับเช่น อันนี้นะครับ อันนี้มันเป็นช่องโฆษณานะครับ ช่อง Shop Channel คือผมเปิดดูช่องช่อง 7 นะครับ เวลาเราปิดกล่องไปแล้วเปิดใหม่มันก็จะเป็นช่องโฆษณานะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันว่าเราเปิดช่อง 7 อยู่เปิดใหม่ก็ให้เป็นช่อง 7 เหมือนเดิมนะครับวิธีการก็คือเข้าไปปิด ช่องรายการแนะนำนะครับของตัวกล่องนะครับสำหรับรุ่น S2 นะครับกล่อง S2 กดเมนูนะครับ เข้ามาที่การตั้งค่าระบบครับ เรามาที่การตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับช่องแนะนำตรงนี้นะครับมันเปิดอยู่นะครับให้เราไปปิดมันนะครับ เลื่อนซ้ายขวานะครับเพื่อปิดนะครับ จากนั้นเราก็กดออกนะครับ อันนี้เปิดช่อง 7 อยู่ เดี๋ยวผมปิดกล่องนะครับแล้วลองเปิดใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะเปิดเป็นช่องโฆษณาหรือว่าช่อง 7 นะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่เลยก็ได้ครับ รอนะครับ ครับมันก็จะกลายเป็นช่อง 7 แล้วครับจะไม่เป็นช่องโฆษณา Shop Channel แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูวิธีการทำกล่องรุ่น S3 กันนะครับรุ่นใหม่อันนี้จะเป็นกล่อง S2 นะครับ เดี๋ยวดูเมนูในกล่อง S3 ครับทำคล้ายๆกันครับต่างกันที่เมนูนิดนึงครับ ครับดูของเมนูการตั้งค่ากล่อง S2 ไปแล้วนะครับเนี่ย S2 เรามาดูการตั้งค่าของกล่อง PSI S3 กันนะครับอันนี้เปิดกล่องขึ้นมามันก็จะขึ้นโฆษณาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับเข้าเมนูเหมือนกันครับกดปุ่มเมนูที่รีโมทนะครับเมนูที่รีโมทนะครับ เมนูนะครับเข้าไปที่ตั้งค่าระบบครับเลื่อนขวาไปนะครับ โอเคเข้าไปนะครับมาที่การตั้งค่าอื่นๆนะครับ ตั้งค่าอื่นๆโอเคเข้าไปนะครับ ช่องแนะนำตรงนี้นะครับเห็นไหมช่องแนะนำนะครับให้กดปิดไว้นะครับ แล้วก็กดออกได้เลยครับ exit ออกมาได้เลยครับปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราปิดกล่องเปิดใหม่มันก็จะไม่ขึ้นช่องโฆษณาแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเป็นช่อง 32 ดูนะครับ ช่อง Workpoint ไอช่องไทยรัฐนะครับเดี๋ยวผมปิดกล่องแล้วเปิดใหม่โดยการถอดสายเลยนะครับถอดปลั๊กเลย ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะขึ้นช่องโฆษณาอีกอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการปิดช่องรายการแนะนำนะครับปิดช่องโฆษณาของกล่อง PSI นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยครับถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็จะขึ้นเป็นช่องไทยรัฐเหมือนเดิมนะครับต่อไปเปิดมาจะไม่เป็นช่องโฆษณาแล้วครับอันนี้หมดปัญหาสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่เจอปัญหาแบบว่าเปิดมาแล้วไม่เจอช่องที่ตัวเองชอบนะครับไปเจอแต่ช่องโฆษณาขายของก็ทำตามได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ